เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า เหียกอะไรไม่รู้แต่คนจะมาเล่น อีนี่มันมาให้ผมเลย
แล้วเสาโดดต้นไม้
เออ ได้ชื่อมันใหม่เหรอ
มันชื่ออย่างนั้นอยู่แล้ว
อ้าวไม่ใช่อ่ะ โอ้เออเออเออแล้วเพิ่งนะไปแบบแสงแป๊บ ดูนะครับผมเก่งอ่ะ น้องชายของผมอดวดดีไปหน่อยนึงครับ ไอ้ยิวยาดมพี่อยู่ไหน ยาดมกูนะอยู่นู่น
เว้ยจังน้อง
คิโบส
ลองหาพอหาพอมึงดี
ไม่แพ้เลยครับไม่แพ้อะไรนี่คือคะแนนสูงสุดของพี่ชายผมสองร้อยสามสิบเอ็ดคะแนนผมมาหนึ่งผมจะตามพี่ชายผมไม่ทันครับ
ว่าที่ลอง ไหนยาดมมึงไม่มีสักแอะเลย
ไม่แค่สองร้อยสามเอง อย่าดมมึงพูดตรงตูด ทุกคน ทำให้เราจะสารภาพไอคิวเอายาดมไว้ตรงตูด อย่าเพิ่งนะขออะไรก่อน ขอสูตรเยอะๆสักปึ๊บ กูจะอัดคลิปแบบ เกมนี้ก็สนุก ถ้าผมทำได้หนึ่งพันคะแนนคุณต้องกด คลิปนี้ผมขอแค่ คนละไลค์ ขอแค่สามสิบไลค์ก็พอแล้วนะครับลงใหม่ คลิปใหม่ ล่าสุดของผม ขอแค่คนละไลค์ แต่รวมๆแล้วขอสามสิบไลค์
โอเคดูหน่อยว่า โอเคอาชีพแล้วใช่ไหมโอเค เขาไปมาแนะนำเกม
สามสิบไลค์ สามสิบไลค์
โปรเซในกับมือถือ
คิวเงียบหน่อยแค่จะอัดคลิปน้องน้องคิวก็บอกว่าฉันกำลังอัดคลิปเหมือนกันเพราะมันอัดคลิปจริงครับเออผมพูดใหม่
ผมจะลองแย่งแง่หน่อยนะ
เอาล่ะผมจะตั้งใจเล่น
ดูหน่อยนะ
ถ้าผมทำได้ถึงหนึ่งพันคุณ
ถ้าผมพลาดนะ
ทุกคนต้องกดไลค์ผม ถ้าผมไม่ถึงคุณทุกคนก็กดไลค์เหมือนเดิม พูดเร็ว บอกแล้วไงหนึ่งพันชิวๆก๊อตก๊อตเอง
คูปองส่วนลดรวม ห้าร้อย บาท แถมเก็บง่ายใช้ได้จริง
หนึ่งพันนะครับอืมหนึ่งพันยังหนึ่งพันยัง
นี่แน่
ท่านผู้ชมหนึ่งพันยังนับให้ด้วย
นี่ นี่
ขอมอบเพลงนี้กับกิมเล้งแล้วก็ทุกท่านที่ชมอยู่นะครับเราและนาย
นี่ นี่
หนึ่งพันยังครับ นับหน่อยหนึ่งพันยัง โอ้ยเจ็ดร้อยสามสิบสี่อ่ะคุณทุกคนต้องกดไลค์ผม
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน
ยี่สิบสี่ อุตส่าห์เล่นมาตั้งยาวไกล
ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน
เพลงของรถพ่อผม
มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน
โอ้ยคำสุดท้ายแล้วครับ ผมทำได้เยอะกว่าคะแนนเดิมคุณทุกคนต้องกดไลค์ผม
แม้คืนแม้วันจะโหดร้าย
ผมเอาจริงแล้วคนเนี้ย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรา
อ้ายควาย
พัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย ให้จดจำไว้ว่าตลอดไป
อ่ะ อ่ะ
ไม่ทิ้งกัน
เออ เออ เออ
หากมีเรา
เออ
จะมีนาย
เออ เออเออ
ร่วมทางไม่มีไว้วัน
เอ
คือเพื่อนตาย
อทีแรกผมบอกว่าผมต้องการไปหาลูกของผมผมต้องผ่านหลายหลายไปหลายสิ่ง
ตลอด
ผมต้องการไปหาลูกทีเล็กพูดอย่างนี้ใส่หูผมผมก็รู้สึกถึงความปลื้มใจของน้ำตาทีเล็กมาก ผมก็เลยต้อง ช่วยทีเล็กโดยการพาเขากระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่นี่มาดิ
ไม่นะไม่นะไม่ไม่ไม่
มาดิ มาดิ
ไม่ไม่
หนึ่งหนึ่งมาล่ะ
ไม่ไม่
อ้าวโอ้
พี่บอกไหม
อ่า
ไม่อาจทำให้ใจ
เลิกละไปเลยไปไหนก็ไปเลยตาเล็ก